ตอนคุณหนูสดใสกับลุงเฒ่าซาตาน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องของน้องสดใสค่ะ หนูรู้จักกับน้องสดใสมาตั้งแต่ตอนที่หนูอยู่ปี 4 แล้ว น้องสดใสอยู่ปี 1 ค่ะ หนูเป็นรุ่นพี่ และน้องสดใสก็เป็นน้องที่คณะ ชื่อของน้องโคตรน่ารักเลยใช่ไหมคะ ชื่อน้องสดใส ชื่อแปลกๆค่ะ ความจริงน้องเขาก็น่ารักสดใส ตามชื่อน้องเขาจริงๆนะคะ น้องเขามีแต่ความซื่อต่อโลก น้องเขาเพิ่งย้ายมาจากเชียงใหม่ค่ะ สอบติดที่กรุงเทพและมาเรียนต่อที่นี่ น้องเขาหน้าตาสวยมาก ไม่สวยธรรมดา สวยแบบว่าไปเป็นดาราได้เลยค่ะ สดใสมาอยู่ที่หอพักข้างๆหนูเองค่ะ หนูก็อยู่หอพักที่มหาลัย เพราะมันถูกดี ดีกว่าไปเช่าคอนโดอยู่ข้างนอก แต่ต้องอยู่ตามกฎระเบียบของทางมหาลัยให้ได้ก็พอแล้ว สุดท้ายเราสองคนก็สนิทกันมาก น้องสดใสก็จะเดินมาหาหนูเกือบทุกวัน มาปรึกษาวิชานั้น วิชานี้ หนูก็ให้คำปรึกษาทุกอย่างอย่างที่น้องอยากรู้ค่ะ สุดท้ายหนูก็เรียนจบ หนูก็ยกสมบัติทั้งหมดที่เรียนมา 4 ปี ให้น้องเขาทุกวิชาที่หนูได้ศึกษาและเล่าเรียนมาทั้งหมดค่ะ และหนูก็เชื่อว่าน้องสดใสต้องสอบผ่านแน่ๆ เพราะว่าเธอเรียนเก่งอยู่แล้วค่ะ เราสองคนยังติดต่อกันเช่นเดิมนะคะ น้องสดใสจะโทรมาหาหนูทุกอาทิตย์ อ้อลืมบอกค่ะ ตอนนี้หนูได้ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งค่ะ และน้องสดใสตอนนี้ยิ่งน่ารักขึ้นทุกวัน ดูจากการแต่งตัว และเธอดูเหมือนว่าเธอมีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ สุดท้ายวันที่หนูสงสัยก็สิ้นสุดลง หนูอยากรู้จริงๆค่ะ ว่าทำไมสดใสถึงมาเรียนถึงกรุงเทพได้ สดใสเรียนเก่งมาก หนูเห็นเกรดเฉลี่ยของเธอแล้ว มันทำให้หนูคิดว่าเธอสามารถเอนติดที่เชียงใหม่แบบสบายๆได้เลยค่ะ ทำไมมาถึงกรุงเทพ ทั้งๆที่เธอไม่มีครอบครัวที่กรุงเทพแม้แต่คนเดียว สุดท้ายสดใสก็เล่าไป น้ำตาก็คลอที่ตาไป เธอบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าอับอายมาก ก่อนที่เธอจะพูด เธอก็ดื่มน้ำไปอีกแก้ว เธอบอกว่า เธอโดนลุงสามีของป้า สอนวิชาอะไรให้ก็ไม่รู้ค่ะ เธอเล่าต่อว่า เธอโดนไปหลายครั้ง เธออยากที่จะหนีจากลุง เธอก็เลยมาอยู่ที่กรุงเทพ เรื่องนี้ก็มีลุงกับสดใสนะคะที่รู้เรื่อง และตอนนี้ก็มีหนูเพิ่มอีกคน พอหนูได้ยินเท่านั้น หนูก็ไม่อยากถามน้องสดใสต่อเลยว่า มันเกิดอะไรขึ้น ได้แต่สงสารเธอ หลังจากนั้นไม่นาน ก็ได้ข่าวว่าป้าของสดใสเสียลง สดใสเธอเสียใจมาก เธอก็ไปงานศพของป้าเธอนะคะ แล้วเธอก็เล่าต่อว่า เธอก็ได้เจอกับลุงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอไม่เหมือนเดิม เธอแทบไม่มองหน้าเขา นั่งยังไม่นั่งใกล้กันเลย งานศพป้าเสร็จสิ้น เขาก็มีการเปิดพินัยกรรมกันใช่ไหมคะ คนที่ได้สมบัติของป้าก็คือหลานสาวคนเดียว ก็คือน้องสดใส แต่ในเงื่อนไขในพินัยกรรมต้องให้ลุงอยู่ด้วยจนกว่าเขาจะจากไปจากโลกนี้อีกคน สดใสตกใจในเงื่อนไขที่ป้าทำให้จัง เธอรีบโทรมาหาหนูที่กรุงเทพทันที หนูก็บอกว่าไม่เป็นไร ให้เธอรีบกลับมากรุงเทพ ไม่ต้องสนใจเรื่องพินัยกรรมนั่นหรอก เธอก็บอกว่าพรุ่งนี้เธอจะรีบกลับมา นั่นเป็นการคุยสายโทรศัพท์กันครั้งสุดท้าย หนูก็ทำงานไปด้วย นี่ก็2 วันแล้ว ทำไมสดใสไม่โทรมาหาหนูอีกสักที อดเป็นห่วงไม่ได้ ก็เลยโทรไปหา สดใสรับโทรศัพท์ของหนู แต่เธอเงียบเสียงลง สดใสเป็นไรหรือเปล่า ตอบพี่สิ ตอบพี่หน่อยสดใส เสียงที่หนูได้รับ สดใสร้องไห้ออกมา หนูใจไม่ดีเลย ต้องเกิดอะไรกับสดใสแน่ๆ เพราะน้องไม่เคยร้องไห้ พี่หนูขอโทษ เธอพูดออกมา อะไร ไหนเล่าให้พี่ฟังได้ไหม เธอก็เริ่มเล่าหลังจากนั้น เธอบอกว่าเธอเสร็จงานศพ ทุกอย่างเรียบร้อย เธอก็กลับไปบ้าน และก็ได้เจอกับลุง สดใสกับลุงได้พูดคุยกัน และเรื่องที่เธอจะไปกรุงเทพ ส่วนบ้านหลังนี้ก็ให้ลุงอยู่ไป แต่ลุงของสดใสไม่ยอม เขาไม่อยากเสียสดใสไปอีกแล้ว เขาเลยจัดการสดใสแบบนั้นเหมือนเมื่อ2 ปีที่แล้ว สดใสก็สู้ลุงไม่ได้ ลุงบ้าก็ให้สดใสอยู่กับเขาในห้องทั้งคืน ตอนนี้สดใสก็ตกเป็นของเขาอีกครั้ง หนูก็บอกว่าอย่ากลับกรุงเทพหรือเปล่า เธออ้ำอึ้งที่หนูถาม หนูก็งงเหมือนกัน สดใสเกลียดลุงมาก แล้วทำไมถึงไม่หนีออกมา หรือโทรศัพท์เรียกตำรวจ ตอนแรกก็นึกว่าสดใสคงจะอายเรื่องแบบนั้น หนูก็บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ไปหาเอง พอดีหนูจำได้ว่าหนูมีที่อยู่ของสดใสพอดี เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูเลิกเวรตอนเช้า หนูจะขึ้นไปหาสดใสแต่เช้า หนูก็ไปถึงเชียงใหม่ หนูนั่งเครื่องไปทันที พอไปก็นั่งรถต่อไปไม่นาน ก็ถึงบ้านน้องสดใสแล้ว หนูตกใจมาก ทำไมบ้านสดใสถึงหลังใหญ่มากขนาดนี้ เหมือนกับคฤหาสน์เลย นี่มันบ้านเศรษฐีเชียงใหม่แท้ๆ หนูเดินวนไปวนมาอยู่ที่หน้าประตูบ้าน อยู่ๆก็มีแม่บ้านเดินออกมาทิ้งขยะพอดี หนูก็เลยถามว่าน้องสดใสอยู่ไหมคะ แม่บ้านก็บอกว่าอยู่ค่ะ แล้วแม่บ้านก็พาหนูเข้าไป เดินเข้าไป หนูก็กวาดสายตาไปรอบๆบ้าน บ้านน่าอยู่มาก ต้นไม้ร่มเย็นไปหมด แถมมีรถหลายคันมากเลยนะคะ ระหว่างทาง หนูก็คิดว่า แล้วทำไมสดใสถึงไปอยู่หอพักที่มหาลัยที่มันถูกๆด้วยล่ะ ในเมื่อเธอก็มีบ้านหรูหราสักขนาดนี้ ไม่นานแม่บ้านก็พาหนูเข้าไป แม่บ้านเดินไป แม่บ้านก็เดินตาม ไปเดินแม่บ้านก็เดินไปตามสดใสที่ห้องค่ะ อยู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งแต่งตัวดูดีเดินเข้ามาหา ดูหล่อมาก เท่มาก สมาร์ทสุดๆ หรือจะเป็นอาของสดใส หนูก็คิดไปต่างๆนานา เขาก็ถามว่า มาหาสดใสเหรอครับ แล้วเขาก็เดินออกไป อยู่ๆน้องสดใสก็เดินลงมา พี่ปอย พี่ปอยมาได้ไงคะ เธอเดินเข้ามาหาหนู แล้วเธอก็ปล่อยโฮร้องไห้ออกมา สดใสเป็นอะไร ไหนเล่าให้พี่ฟังหน่อยได้ไหม เรื่องทั้งหมด เธอก็พาหนูขึ้นไปบนบ้านหลังใหญ่นั่น ห้องของสดใส สวยกับเป็นราวห้องเจ้าหญิงเลยก็ว่าได้ พี่ปอยคะ หนูกับลุง คือว่าหนูลืมเขาไม่ได้ค่ะ สดใส ทำไมล่ะ บอกพี่ได้ไหม สดใสบอกกับพี่ ว่าสดใสไม่รักเขา ทำไมใช่ไหมคะ เธอก็นั่งเงียบ สดใสนั่งก้มหน้า ไหนสดใส พาพี่ไปหาลุงเฒ่าเจ้าเล่ห์หน่อยสิ ให้จะจัดการให้ตาเขียวเลย ก็พี่ปอยเห็นตอนที่อยู่หน้าบ้านไงคะ อะไรนะสดใส ลุงสดใสเหรอคนนั้น พี่นึกว่าเป็นอาหรือน้าสดใสซะอีก ลุงของสดใสเองค่ะ ป้าของสดใสได้สามีเป็นรุ่นน้องค่ะ เขาก็เลยมีศักดิ์เป็นลุงของสดใส ที่จริงแล้วเขาไม่แก่ พี่เห็นสดใสเรียกเขาว่าลุง พี่ก็นึกว่าแก่มากแล้ว พี่ปอยคะ ตอนนั้นเขากับสดใส ตอนแรกๆ สดใสก็ไม่ได้ชอบเขานะคะ แต่พอสดใสได้ตกเป็นของเขา สดใสก็เริ่มรักเขา แต่มันมีอะไรบางอย่างที่กั้นเอาไว้ค่ะ สดใสคิดถึงป้า จะมาแย่งแฟนของป้า สดใสทำใจไม่ได้จริงๆค่ะ สดใสก็เลยหนีป้ากับเขาไปเรียนต่อที่กรุงเทพ อย่างที่สดใสเล่าพี่ปอยฟังค่ะ พอป้าเสีย สดใสก็กลับมา พอเปิดพินัยกรรม และพินัยกรรมนั่นก็มีจดหมายของป้าค่ะ ป้าเขียนว่าป้ากับเขาไม่มีอะไรกัน เขาจดทะเบียนสมรสกัน แต่ไม่ได้อยู่กินกันอย่างสามีภรรยา ป้ารักเขามาก แต่เขาไม่ได้รักป้าในแบบภรรยา เขาเคยสารภาพกับป้าว่า เขารักสดใส และเขารักป้าเหมือนแม่บุญธรรมคนหนึ่งที่ให้ชีวิตใหม่กับเขา มีแต่ป้าของสดใสเท่านั้นที่หลงรักหนุ่มหล่อ ป้าสดใสยังบอกอีกว่า ถ้าเป็นจริงได้ ป้าอยากเห็นสดใสกับเขาแต่งงานกัน และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ตอนแรกๆสดใสก็ไม่เชื่อนะคะ แต่ลายมือที่เขียนในพินัยกรรมนั่น มันเป็นลายมือของป้าสดใสเองค่ะ และสดใสก็มาถามยายมน ป้าแม่บ้านที่เป็นคนสนิทก็ยืนยันอีกคน ป้ามนไม่โกหกสดใสหรอกค่ะ พอป้ามนเลี้ยงพ่อสดใสมา แล้วก็สดใสด้วย และคนขับรถของป้าอีกที่ยืนยันอีกคน พี่ปอยได้ฟังแล้วก็อึ้ง คนรวยชอบมีเรื่องซับซ้อนกันจัง พี่ปอยคะ ลงไปทานข้าวกันเถอะค่ะ ป้ามนตั้งโต๊ะรอเราแล้ว หนูกับสดใสเราก็เดินลงไปข้างล่าง โดยมีลุงของสดใสนั่งรออยู่แล้ว หนูเห็นเวลาที่สดใสนั่ง เขาก็เดินเข้ามาขยับเก้าอี้ให้สดใส จากที่หนูเห็น แววตาของเขารักสดใสมากเลยนะคะ สุดท้ายลุงต้องมาหลงรักหลานสาวตัวเอง